ญาญ่า อุรัสยาถ่ายรูปอุ้มน้องเดมี่ละมุนมากค่ะโดนแซวสนั่นถ้ามีลูกสาวคงน่ารักประมาณนี้เลยล่ะค่ะ เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่หวานดีไม่ตกค่ะสำหรับคู่ของนางเอกสาวญาญ่า อุรัสยากับพระเอกหนุ่มณเดชน์ คูกิมิยะซึ่งเป็นที่รักของกันและกันแถมนับวันยิ่งหวานขึ้นเรื่อยๆมีโมเมนต์น่ารักมาเสิร์ฟให้แฟนคลับได้ฟินกันอยู่เสมอค่ะเคียงข้างเป็นกำลังใจให้กันจนหลายๆคนพากันเชียร์สุดตัวให้เข้าสู่ประตูวิวาห์กันเลยเสียที และล่าสุดค่ะ ไอ จี ของ โพลีพลัส จัดให้จัดความละมุนมาให้แฟนๆ ด้วยรูปของสาวญาญ่ากับน้องเดมี่เด็กหญิงแป๋วแหววค่ะลูกสาวคุณแม่ลีเดีย ศรัณย์รัชต์และแดดดี้แมทธิว ดีนบอกเลยว่ารูปนี้ญาญ่าสวยเป๊ะมากส่วนน้องเดมี่ก็น่ารักสุดๆตาใสแป๋วแหววสมกับฉายาเลยทีเดียวค่ะรูปนี้มาพร้อมแคปชั่นชวนจินตนาการไปไกลระบุว่าถ้าได้ลูกสาวก็จะประมาณนี้นะคะที่รักมโนประหนึ่งว่าเป็นเสียงของญาญ่ากำลังบอกที่รักของเธออยู่ค่ะ และนอกจากนี้ค่ะยังได้แท็กหาณเดชน์ในโพสต์ดังกล่าวด้วยไม่รู้ว่าเจ้าตัวเห็นแล้วจะว่ายังไงกันอย่างไรก็ตามค่ะแคปชั่นแบบนี้ทำเอาแฟนคลับน้ำตาลในเลือดพุ่งปรี๊ดไปเลยทีเดียวแห่คอมเมนต์บอกว่าอยากเห็นหน้าหลานไวๆแล้วพ่อก็หล่อแม่ก็สวยเบบีต้องน่ารักมากแน่ๆแถมหนุ่มณเดชน์ก็ชอบเด็กผู้หญิงอยู่ด้วยแฟนคลับยิ่งเชียร์กันใหญ่อยากให้มีวันนั้นเร็วๆค่ะ